วันนี้เรามาทำข้าวต้มปลาขลุกขลิกกัน ขั้นตอนแรกเราต้องต้มปลาให้สุกก่อน พอปลาสุกแล้วเราก็ตักปลาออกมาพักไว้ แล้วนำผักกับอกไก่ไปต้ม ระหว่างรออกไก่กับผักสุกเราก็มาแกะปลากัน เสร็จแล้วข้าวต้มปลาขลุกขลิก โอ้ไปกินข้าวแล้ว นั่งลง นั่งลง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 กันโอเค อ่ะเยี่ยม นี่ว่าละครับเอาเยี่ยม